สีแดง
ไหวมีดไหวมีดไหวมีด
รอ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 ยังยังไม่ต้องไปไปเอาแค่ตัวที่
ไปสีชมพูก็ได้นะลุง สีชมพูไหมหรือยังไง
ชมพูนะลูกลูกสามลูกสาม
ไปชมพูไปชมพูไปชมพู
ไปตรงฝั่งแดงไหมเราโดนปิดนะตอนนี้
คาดชมพูห่างคาดชมพูห่างคาด
ฮะ
ชมพูชมพู
โอ้โหชมพู
คนละลูกลุงเอาในนี้คุยในนี้เอาลุง
ผมก็ว่าอยู่
ตัวหลุดเดหัวหลุดอะ หัวหลุดออกจากบ่า
อย่างนี้นอนยาวอย่างนี้นอนยาวไม่
กูโดนทั้งหน้าทั้งหลังเลยว่ะโอ้ยโอ้ยน่าสงสารเลย
ผมว่าต้องกักศพนะเนี่ยต้องกักศพไว้ก่อนนะเนี่ย
ได้ได้ได้ลุงให้ฝั่งหนูเขาตีกันก่อน
อีโม
เฮ้ยใบบัวเกะกะเฮ้ยใบบัวเกะกะว่ะเฮ้ย
รอรอตรงเนี้ยรอตรงเนี้ยนะ
เอาไว้ปอแป้
ไม่เกะกะอะไรไม่ไม่เกะกะไม่เกะกะไม่เกะกะ
ชื่ออะไรวะเนี่ยมันอ่านว่าอะไรชื่อปอแป้หมดเลย
รอรอตรงเนี้ยรอมันตีกันดิรอมันตีกันปะ
โอ้โหเอาว่ะลำลำจัดโอ้โหไม้ไม้ไล่ไหนเรียบร้อย
เฮ้ยอดัมกล้าเข้าได้ไงวะเนี่ยคนนี้นะครับเพื่อนแทงอยู่ตี
กักกระโดดบอกกักศพไว้ก่อน
ชมพูจะหมดแล้วชมพูจะหมดแล้ว
ชุบคาร์บอนแล้วนะชุบคาร์บอนแล้วนะ
เข้ามาอย่างงี้เองเข้ามาอย่างงี้เองก็ไม่ได้เล่นอีก
อย่าให้มันหลุดไปนะ
ลูกสามล้อได้นะเพื่อนมันมีตัวหลุด
ลูกสามเข้าตรงกลางก็ได้ลูกสามเข้ากลางก็ได้เรากักศพชมพูไว้ก่อน ชมพูนะลูกสามชมพูนะไม่ได้สีอื่นนะชมพูไว้ก่อน ลูกสามชมพูลูกสามชมพู กลับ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 ลูกสามกลับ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 
ไอ้ลูกสามอย่าเล่นเลย
ลูกสามกลับลูกสามกลับ กลับมาที่วงลูกสามกลับมาที่ไอ้ตรง airdrop อะตรงกลางอะตรงกลางตรงกลางลูกสามกลับมาตรงกลาง
ไอ้นี่นอนยาวแทน ยังไงมึงนอนยาวไอ้แรคคูนนี่เรียบร้อยมันชื่ออะไรวะเนี่ยไม่ใช่เลย ไม่ใช่ลีคอนนี่หว่าไอ้สัตว์กว่าแรค
ปล่อยให้วงมันบีบเอาปล่อยให้วงมันบีบไปลูกสามกลับมา
รอวงมันคืนมาก่อนเพื่อน รอเล่นรอเล่น
ตัวชุบเสียผู้เพื่อน ไอ้จริงนั่นแหละตายตายโอ้ทรมาน เฮ้ยหลุดเข้ามา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งไปไหนเฮ้ย
วิ่งไวกับกูได้ไงวะ
เฮ้ย เฮ้ยมึงวิ่งไปไหน มาเพื่อนมึงมาชุบพี่มึงนอนยาวนะนั่นไงกูบอกแล้วมึงนอนยาวนะ
เจอบังตีตายไอ้เหี้ยอย่าบอกว่าจะซ้อนอ่ะเอาไงจะซ้อนเลยเหรอ
ว่าได้นะวางแล้วนะ
ไปขวาไหมไปขวานะลุง ออกมาจากขอบวงออกมาจากขอบวง
ยืนด่าเพลินไปหน่อยตายเลย
มันหลุดวงวงเยอะเพื่อนเอาปืนยิงได้นะไม่ตายวง ตายวงตายวง
อะไร อะไรเนี่ย
ไอ้คูอะไรสัตว์
อะไรวะเนี่ย เป็นแค่ที่สแกนจ่ายเงินนะมาถือมีดเนี่ย
ดีเพื่อนนี่ดีไป
โอ้โลล่วง
ไอ้แดงมันมาเอาศพเพื่อนเต็มเลยนะ
แดงเตะชมพูปิดว่ะ
แดงไหนแดงซ้ายใช่ไหม
เป็นแค่ที่สแกนจ่ายเงินน่ะไอ้เหี้ย
มามาเล่นขอบนะมาเล่นขอบแดงอ่ะ
เฮ้ยเพื่อน
อีบ เข้าหน้าเมื่อกี้แต่ไม่ตาย
ตายวงเยอะตายตายวงเยอะตายวงเยอะมาก
ไอ้สีแดง ไปไกลดิ ตายวงแน่เห็นไหมบอย จ้า
เอ้ยส้มใช้มีดเดี๋ยวเพื่อนส้มสีส้มที่เรารักใช้มีดใช้มีดใช้มีด
มีได้เพื่อน
ใครมันใช้ไม้วะ
มีดเลยมีดเลยมันหมดแล้วเนี่ยมันหมดแล้วเนี่ย
เรียบร้อย
มันหมดแล้วเนี่ยมีดเลย
กูไม่ได้ กูไม่ได้ หายแล้ว
ทำได้ทำได้ทำได้
แตกนะจ๊ะ
ไหว
โอ้
เฮ้ยไอ้นี่ทำไรส้มทำไร
มีดเลยมีดเลยแทงมันแทงมันคลิกขวาอย่างเดียวเอ้ยคลิกซ้ายอย่างเดียว คลิกซ้ายอย่างเดียวเลยไม่ต้องคิดอะไรถอดสมองออกไปคลิกซ้ายอย่างเดียว
ตายอีกเด้ โอ้เพื่อนขอโทษ
โอ้โหไอ้เหี้ยตีแต่กูแตกสองเลยไอ้สัตว์
แดง แดงเราศพกลับมาเยอะมากเลยนะ
โอ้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 เจอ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 พี่สาวนอนสลบ
ดีเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยไอ้
พี่ดีเพื่อนหน่อยพี่เพื่อนนอนตายเยอะพี่
ตัวซ่า ตายอีกทีแบบนี้
จะหมดจะหมด
หมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
ตายอีกหนึ่งพี่จันนี่ผมเห็นพี่ครับพี่
ช่วยกันแทงช่วยกันแทงเอาโค้งหลุดโค้งหลุดตาย
ตายอีก
มีแทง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 
กูลากแล้วลากอีกให้มันให้มันเซแบบเซข้างหลังแล้วเบได้กูลากจนลากจนแบบจะชนจอสองแล้วเนี่ย
จับปั่นเฉยๆ
ไอ้เคียมันอุ้มตัวไหนวะไอ้สัตว์
เออ
สวย
ตัน
เออแม่งไม่บอกสักทีเว้ย
เอาสักสีเอาสักสีเอาสักสีก่อนเอาสักสีก่อนเอาสักสีก่อนไม่งั้นไม่หมดเอาสีแดงก่อนเอาสีแดงก่อนไม่งั้นไม่หมด
ลุมยัดสีแดงลุมยัดสีลุมยัดสีแดงก่อน
แล้วเนี่ยควักมีดควักมีดมีดมีดแทงเลยมีดแทงคลิกซ้ายคลิกซ้ายอ่านับพร้อมกันนับหนึ่งสองและสามและหนึ่งสองและสามหนึ่งสองและสามหนึ่ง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 
มันรีเยอะนะมันรีเยอะนะ
แทงสั้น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 แทงแทงสั้นตายตายแทงสั้นแทงแทงแทงตายตายหมด
หมดสุดท้าย
แล้วแค่นับเป็นจังหวะทุกคน
หนึ่งสองสามสี่ห้าตายมันตายแล้ว
เอ้ยหนึ่งสองสามไม่ว่าไอ้เหี้ยแทงโดน
มันตายแล้ว
แค่นั้นแหละ
เพื่อนหมดเลย
นับตั้งแต่แรกก็ชนะ
กูสี
โอ้สี
เดี๋ยว
ไอ้แก่นี่แม่ง
เข้าหน้ามือเลยครับพี่พี่
เฮ้ยอย่าว่าไปเมื่อตอนเย็นเขาได้นะ ลูกตอนทุกหัวค่ำเขาได้นะ
ชุบเพื่อนกัน
ผมไม่อยู่อ่ะไม่นับอ่ะดิ
เหี้ย